บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูบูมอีกแล้วนะคะ กับรายการ English for You by Yes iStyle วันนี้นะคะครูบูมจะมานำเสนอนะคะบทเรียนภาษาอังกฤษสนุกๆ ในหัวข้อเรื่อง negative form หรือว่าประโยคปฏิเสธในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะใช้คำว่า not เข้ามาเติมในประโยคนะคะ ซึ่ง not นะคะจะมีความหมายว่าไม่นั่นเองค่ะ โดยมากแล้วนะคะเราจะเติม not ไว้หลังกริยาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น auxiliary verb นะคะ ได้แก่พวก verb to be นะคะ หรือว่า verb to do นะคะ นอกจากนี้เรายังเติม not ไว้หลังกริยาช่วยอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่า modal verb นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า shall ที่แปลว่าจะนะคะ must ที่แปลว่าต้องนะคะ will ที่แปลว่าจะนะคะ หรือว่า might ที่แปลว่าอาจจะนั่นเองนะคะ โดยเราจะเอา not เติมหลังกริยาเหล่านี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นค่ะ ถ้าประโยคบอกเล่านะคะ ครูบูมบอกว่า I want to go home แปลว่าฉันต้องการที่จะกลับบ้านใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ ครูบูมก็จะเอา do not ใส่เข้ามาในประโยคนะคะ ก็จะได้เป็น I do not want to go home ตัวอย่างที่สองนะคะ He will pass his exams แปลว่าเขาผู้ชายคนนี้นะคะจะผ่านการทดสอบ เออ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ผ่านล่ะคะ เราก็เอา will และตามหลังด้วย not นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น he will not pass his exam เห็นไหมคะว่า not อยู่หลัง modal verb will นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตัวอย่างที่ สาม ค่ะ คือ they should buy a new house แปลว่าพวกเขานะคะควรจะซื้อบ้านหลังใหม่ แต่ถ้าเรามาทำประโยคให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็เอา should แล้วก็ตามหลังด้วย not นั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น they should not buy a new house แปลว่าพวกเขานะคะไม่ควรจะซื้อบ้านหลังใหม่นั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะว่า not จะต้องตามหลัง auxiliary verbs นะคะ ไม่ว่าจะเป็น verb to be หรือ verb to do หรือตามหลัง modal verb นั่นเองค่ะ นักเรียนลองมาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย not ในประโยคเราสามารถลดรูปได้ด้วยนะคะ โดยการเวลาเราลดรูปแล้วนะคะ เสียงของการอ่านก็จะแตกต่างไปด้วยนะคะ จากคำว่าอย่างเช่นคำว่า is not นะคะ พอลดรูปแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น isn't โอเค isn't นะคะ should not นะคะ ที่แปลไม่ควรลดรูปนะคะ เวลาอ่านก็จะได้เป็น shouldn't shouldn't โอเค Does not นะคะสามารถลดรูปมานะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงเป็น doesn't doesn't โอเค must not นะคะสามารถที่จะลดรูปได้เช่นกันนะคะ ก็จะได้เป็น mustn't mustn't นะคะ has not ลดรูปนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงเป็น hasn't นะคะ will not ลดรูปก็จะได้เป็น won't นะคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ โดยการลดรูปนะคะกิริยาช่วยกับ not ในภาษาอังกฤษนั้นจะทำให้ประโยคปฏิเสธนั้นมีความหมาย soft ลงหรือมีความหมายเบาลงนั่นเอง ตัวอย่างเช่นถ้าครูบูมบอกว่า I will not speak to him I will not speak to him มีความหมายที่ค่อนข้างจะเป็นปฏิเสธอย่างชัดเจนมากเลย แต่ถ้าครูบูมต้องการให้ความเป็นปฏิเสธลดเบาลงนะคะ ครูบูมสามารถใช้จาก will not เป็น won't ได้นะคะ อย่างเช่น I won't speak to him แปลว่าฉันจะไม่พูดกับผู้ชายคนนั้นนะคะ แต่เมื่อใช้ won't ซึ่งเป็นปฏิเสธรูปย่อใช่ไหมคะ ก็จะทำให้โครงสร้างหรือว่าโทนของประโยคปฏิเสธนั้นเบาลงนั่นเองค่ะ แบบที่สองนะคะ ตัวอย่างเช่น she will not do her homework แปลว่าหล่อนนะคะจะไม่ทำการบ้าน แต่ถ้าครูบูมต้องการให้เชิงของประโยคปฏิเสธน่ะโทนมันลดเบาลง ครูบูมสามารถพูดได้ว่า she won't do her homework แทนที่จะใช้ will not ครูบูมก็ใช้เป็น won't นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะหากนักเรียนนะคะ ต้องการที่จะแต่งประโยคคำถาม แต่เป็นประโยคคำถามในเชิงปฏิเสธใช่ไหมคะ โดยนักเรียนต้องการจะใช้รูปย่อของประโยคปฏิเสธนะคะ คือเอา not ตามหลัง verb ช่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น auxiliary verb หรือ modal verbs นะคะ ตัวอย่างก็จะได้เป็น Isn't he the man who bought your house? อ่ะแปลว่าเขาผู้ชายคนนั้นใช่หรือไม่นะคะ คือคนที่ซื้อบ้านของคุณไปนั่นเอง เห็นไหมคะว่าเราจะใช้เป็น isn't คือ is บวกด้วย not แต่เป็นรูปย่อนั่นเอง โดยประโยคโครงสร้างดังกล่าว เป็นโครงสร้างของประโยคคำถาม แต่เป็นเชิงปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Why didn't you do your homework? อ่า Why didn't you do your homework? แปลว่าทำไมคุณถึงไม่ทำการบ้าน เป็นโครงสร้างประโยคคำถามเหมือนกัน แต่เป็นคำถามที่เป็นเชิงปฏิเสธ เห็นไหมคะว่าเราจะใช้เป็น didn't โอเคนะคะ มันย่อมาจาก did not นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่ สาม ค่ะ คือ Haven't you seen this film? Haven't you seen this film? แปลว่า คุณไม่เคยหรอที่ดูหนังเรื่องนี้ไม่เคยหรอคะอ่ะเห็นไหมคะว่าเราจะใช้เป็น haven't มาจากคำว่า have not นั่นเองค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่ สี่ นะคะคือ Didn't you enjoy the film?
คุณไม่ enjoy หรือว่าสนุกไปกับหนังหรอ Didn't you enjoy the film? โอเคนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าในกรณีที่นักเรียนจะตั้งประโยคคำถาม อีกเช่นกัน แต่ถ้าเป็นประโยคคำถามปฏิเสธ แต่ว่าไม่อยากใช้รูปปฏิเสธย่อ นักเรียนอยากใช้คำว่า not เลยนะคะ ครูบูมเน้นนะคะว่า not จะไม่ตามหลัง verb ช่วย แต่ not จะตามหลังประธานแทน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Is he not the man who bought your house? แปลว่า เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ซื้อบ้านของคุณหรอกหรอนะคะ Is he not? เห็นไหมคะว่าถ้าสมมุตินักเรียนใช้ not นะคะเต็มๆ ในประโยคคำถามเชิงปฏิเสธ นักเรียนจะวาง not ไว้หลังประธานนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Why did you do your homework? แปลว่าทำไมคุณถึงไม่ทำการบ้านล่ะนะคะ Did you not นะคะ not จะตามหลังประธานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตัวอย่างแบบที่ สาม ค่ะก็คือ Have you not seen this film? คุณไม่เคยดูหนังเรื่องนี้หรอ Have you not seen this film? Not อยู่หลังประธาน you นั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะคือ Did you not enjoy the film? คือคุณไม่สนุกกับหนังเรื่องนี้หรอ เราจะใช้ not ตามหลังประธานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นอกจากการใช้ not ในประโยคเพื่อให้ประโยคนั้นเป็นประโยคปฏิเสธแล้วนะคะ นักเรียนยังสามารถใช้ adverb นะคะ ที่ครูครูบูมกำลังจะบอกเหล่านี้นะคะ เพื่อให้ประโยคนั้นเปลี่ยนความหมายเป็นในเชิงปฏิเสธนั่นเองค่ะ ตัวแรกนะคะคือ no more แปลว่าไม่ละ หรือ not anymore แปลว่าไม่เลยนะคะ ลองมาดูตัวอย่างในประโยคกันค่ะ We have no more time left. We have to go now. We have no more time left. We have to go now. แปลว่าพวกเรานะคะไม่มีเวลาเหลือแล้ว พวกเราต้องไปแล้วตอนนี้ หรืออาจจะพูดได้ว่า We don't have any more time. We have to go now. Not anymore นะคะ แปลว่าพวกเราไม่มีเวลาเหลือแล้ว พวกเราต้องไปแล้วนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเติม no more หรือ not anymore ก็จะทำให้ประโยคเป็นในเชิงปฏิเสธนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งอย่างนะคะคือคำว่า no one หรือ not anyone ก็แปลว่าไม่มีใครเลยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างในประโยคนะคะ No one was waiting for me at the airport. ไม่มีใครเลยรอครูบูมอยู่ที่สนามบินนะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ There wasn't anyone waiting for me at the airport. ไม่มีใครเลยนะคะที่รอครูบูมอยู่ที่สนามบินนั่นเองนะคะ ประโยคที่ สอง เราใช้เป็น not anyone นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตัวอย่างที่ สาม ค่ะ คือคำว่า never หรือ not ever นะคะ ซึ่งแปลว่าไม่เคยเลย ตัวอย่างเช่น I never want to see him again แปลว่าฉันนะไม่อยากเจอเขาอีกต่อไปเลย ไม่อยากเจออีกเลยนะคะ โอเค หรือครูบูมจะใช้ว่า I don't ever want to see him again แปลว่าไม่อยากเจอเขาผู้ชายคนนี้อีกต่อไปเลย คือไม่อีกเลยนั่นเอง เราจะใช้กับคำว่า never หรือ not ever นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายค่ะ คือคำว่า nothing หรือว่า not anything ก็แปลว่าไม่มีสิ่งไหนเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเติมคำเหล่านี้ไปนะคะ ก็จะทำให้ประโยคเหล่านั้นมีความหมายในเชิงปฏิเสธนั่นเองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างนะคะ เช่น he does nothing at all เขาผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่ทำอะไรเลยนั่นเอง he does nothing at all หรือครูบูมพูดได้ว่า he doesn't do anything at all มีความหมายเหมือนกันเลยค่ะ คือเขาผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่ทำอะไรเลยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำประโยคของภาษาอังกฤษให้เป็นประโยคปฏิเสธนั่นเอง ถึงเวลาแล้วของแบบฝึกหัดสนุกๆ เราลองมาดูกันสิคะว่า เราจะสามารถเปลี่ยนประโยคบอกเล่าดังกล่าวที่ครูบูมกำลังจะเล่าให้ฟัง เป็นประโยคปฏิเสธได้อย่างถูกต้องหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ Number one ประโยคแรกค่ะ I like to read science fiction แปลว่าฉันชอบนะคะอ่านหนังสือนวนิยายเพ้อเพ้อฝันฝันหน่อยหรือ science fiction ถ้าครูบูมต้องการจะเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธ ครูบูมจะทำยังไงได้บ้างคะ I like to read science fiction ใช่แล้วนะคะ ก็จะได้เป็น I don't like to read science fiction นั่นเองเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าครูบูมบอกว่า Sharon practices the violin every morning. Sharon practices the violin every morning แปลว่า Sharon นะคะ เขาทำไมเอ่ยฝึกฝนเล่นไวโอลินทุกๆเช้าเลย ถ้าครูบูมจะเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธ ครูบูมจะทำยังไงได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ครูบูมก็ต้องเติม not ลงไปใช่ไหมคะ และต้องมี verb ช่วยด้วยนะ Sharon อ่า every morning เราจะใช้ verb ช่วย verb to be ดี หรือจะใช้เป็น verb to do ดี ใช่แล้วค่ะ Sharon เป็นคนเดียวใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้ verb to do นะคะ ซึ่งเราจะไม่ใช้ do นะ แต่เราจะใช้ does นั่นเอง ประโยคนี้ก็จะได้เป็น Sharon does not practice the violin every morning เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ประโยคที่ สาม ค่ะ ประโยคบอกเล่าคือ our team ทีมของพวกเรานะคะ played well yesterday แปลว่าทีมของพวกเรานะคะเล่นได้อย่างดีเมื่อวานนี้ แล้วถ้าครูบูมต้องการจะเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธ ครูบูมจะเปลี่ยนยังไงได้บ้างเอ่ย เออ our team played well yesterday ใช่แล้วนะคะ yesterday เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมี verb ช่วยเข้ามานะคะ ซึ่งจะใช้คำว่า did นั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น our team did เราต้องมีคำว่า not ใช่ไหมคะ Our team did not play well yesterday. Very good. Okay. Number four. Someone is waiting for me at the airport. Someone is waiting for me at the airport แปลว่ามีบางคนรอครูบูมอยู่ที่สนามบิน แต่ถ้าครูบูมต้องการจะบอกว่าไม่มีใครเลยล่ะคะที่รอครูบูมอยู่ที่สนามบิน ครูบูมจะเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธยังไงนะ ใช่แล้วนะคะ ก็จะได้เป็น someone จะเปลี่ยนเป็น no one. Very good นะคะ จะเป็น no one is waiting for me at the airport ไม่มีใครเลยที่รอครูบูมอยู่ที่สนามบินนั่นเองนะคะ Last one ค่ะ คือ he does something แปลว่าเขาผู้ชายคนนี้นะคะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วถ้าครูบูมต้องการจะบอกว่าเขาไม่ทำอะไรเลยล่ะคะ ครูบูมสามารถเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธได้ยังไงบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ จะได้เป็น he doesn't do anything นะคะ แปลว่าเขาผู้ชายคนนี้ทำไมเอ่ย ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนภาษาอังกฤษสนุกสนุกวันนี้นะคะ ครูบูมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความเข้าใจและก็ความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะกับรายการ English for You by Yes iStyle กับครูบูม พบกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
English for You by Yes iStyle.